มาแล้ว
กินเด้อกินเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง ตื่นแต่เช้ากินแต่เช้าบ้านนี้นะ ตำถั่ว ต้มไข่เป็ด ผักกระถิน อันนี้ยอดบัว บัวน้ำบ้านเฮา
สายบัว
อันนี้ ผัดเผ็ดกบ กบเอฟใหญ่ ใหญ่อีหลีนี่ ผัดเผ็ด อืม กับข้าวหลายอย่าง ตอนเช้า ออมคือสิแซ่บกบตัวใหญ่นั่นนี่ ออมใส่หอย อืมอีก คุณเด้อ อืมตำถั่วแล้วมาสมให้เนี่ยมันมังนาวหลายบ่
ส่วนบักนาว
มะนาวสองถุงมันใหญ่
กินแต่ส้มตำยังเป็นเบาหวานพี่น้องเอ้ย
ต้มไข่เป็ด ไข่เป็ดกับใหม่ๆ เพิ่นเพิ่นเลี้ยง เพิ่นเอามาขาย เนาะ ยังกลับไปบ่ล่ะสิให้เมียกินหยังบัดนี้
มาบ่กินไข่ขาวหลายๆ
กินมื้อเช้านี่กินแซ่บกินหลาย ตอนเที่ยงก็กินข้าวมันไก่นะคือคันบ่เบิด เปลี่ยนเมนู
มันเหี่ยเนาะ
อืม กินข้าวมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อ นอนนอนอีก โอ้ยข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย ปั้นก็บ่ติดกันดอกเหนื่อยเหนื่อย สิฮอดข้าวใหม่แหละ
มีตัวอย่างบ่เปลือง
ข้าวซื้อเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าแบบแพงแหน่ก็ดีแหน่อยู่เนาะ แบบกิโลแพงแหน่
กินกันบาทเดียว
อยู่นี่ก็ย้านเหนื่อยแล้วบ่จัก ว่าว่าอยู่ทางพุ่นน่ะแหม มีเงินไปซื้อทางพุ่น อืม
คือกินผัดเผ็ดกบ
บ่แซ่บ อืม ไข่นี่ก็กินยามใดก็แซ่บ มันสดดี สดสด อืม บ่ได้มีคาวเลยพี่น้อง เหนียว แซ่บ คาวเดียวเบิด เพราะว่าไข่เพิ่นไข่ใหม่ใหม่ซุมื้อ เพิ่นเลี้ยงในสวน เพิ่นเก็บขายอาทิตย์ละสามแผง
ผู้ที่ได้เลี้ยงกันตื่น
อื้อ มันก็กินก็บอกก็บ่ได้เหี่ยเอ้ย
มีเมียท่าบอก
อืม ถึงข้อยซื้อมานำปลาแดก มีผ้าอันดำเลย อืม มันแซ่บคือนัว อีกเดือนกว่าๆก็ได้กินข้าวใหม่แล้วล่ะ
เอาปันคนเห็ดนะเนาะ
บ่แล้วเพิ่นมาขายก่อนอีกเดะ ก่อนทางบ้านเราอีกเดะ เพิ่นเอาข้าวมาข้าวใหม่มาขาย
เออ กามันมีหน้าแซงเนาะเขาจะเอาบ่มีขาวหน้าแซง
อืม อืม กรุงเทพนั่นได้กินข้าวใหม่ก่อนอยู่บ้าน ทางพู้นเกี่ยวทางนี้สีมาขายแล้ว
หน่อย
น้องสองแม่น้องแชมก็มีแต่กินข้าวแล้ว เนาะ คิดถึงข้าวกินน้ำ ความงาม บัว สายบัว เพิ่นว่าตำก็แซ่บแต่ยังบ่ทันเคยตำ อืม ตำสายบัวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องใส่กุ้งสด คิดอยากอยู่ อืม
อันเล็กน้อยเนาะจะได้กินข้าวเก่ง
อืม ผัดเผ็ดกบ เพิ่นทอดบ่กรอบปานใดผัดเผ็ดกบ ทอดกรอบๆจักหน่อย อืม
อืมอืมค่ะ
อืม นี่พี่น้องคนหลายคน อยู่นำกัน บ่แม่นบ้านส่วนตัวเนาะจ้ะบ้านเช่าอยู่ร่วมกัน เถ้าแก่เช่าให้ มีบ้านส่วนตัวคือเพิ่นดอกเด้อพี่น้องจ๋า หม้องเฮ็ดงานแม่น้องแจ่ม ตื่นมาเฮ็ดงาน กินข้าว สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ